เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาที สสจ.นครศรีธรรมราชแถลงด่วนคลัสเตอร์โรงงานทำทองคำเปลวโผล่ติดเชื้อทะลัก เจ็ดสิบเจ็ด ราย โยงคลัสเตอร์วงพนันปากพูน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที นักโทษติดโควิดเพิ่ม แปดร้อยเก้าสิบสอง ราย ตายอีกสอง กำชับเรือนจำทัณฑสถานเร่งฉีดวัคซีนให้ครบตามที่ได้รับจัดสรร สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที จุรินทร์โวบริหารเชิงรุกทำราคาปาล์มพุ่ง หกบาทแปดสิบสตางค์ บางช่วงแตะ เจ็ดบาท เกษตรกรได้รับสองต่อ ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที นิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟเพิ่มขบวนรถชานเมืองและรถท้องถิ่นอีก สิบแปด ขบวน รองรับช่วงเปิดเทอมเริ่ม สิบสี่ มิถุนายน ย้ำมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโควิด สิบเก้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup